ทำเรื่องของสิทธิเด็กโดยตรงเลยเหรอครับ
ค่ะ เรื่องของการปกป้องคุ้มครองเด็กมันก็ตอบโจทย์เนาะในประเด็นของ
อืม
เอ่อ สิทธิเด็กใช่ไหมคะ ความเครียดของเด็กเนี่ยเวลาที่เขามีความเครียดอะค่ะ เขาอาจจะไม่ได้รับการตรวจประเมินเนาะ แต่ว่ามันออกมาในรูปแบบของพฤติกรรม
อืม อืม
เราต้องสำรวจข้อมูลกลุ่มประชากรเปราะบาง ในขณะที่คนที่เขาต้องการ
คือมาจัดระบบ
อืม มากที่สุดอาจจะไม่ได้รับความช่วยเหลือได้ทันท่วงที
อืม
มันมีนโยบายเนาะ แต่พอมันนำมาสู่ปฏิบัติแล้วเนี่ยค่ะ มันยังไม่มี how to ว่าจะต้องทำอย่างไรในระดับพื้นที่หรือในระดับโรงเรียน เข้าไปทำงานในระดับชุมชนอะเราไปเสนอแค่เด็กอย่างเดียวไม่ได้เขาก็จะถามว่า
อืม
แล้ว แล้วคนแก่ล่ะ
เอ่อ แล้วกลุ่มอื่นล่ะ
แล้วคน พิการล่ะ
ชายแดนใต้ The Series เรื่องราวดีๆ ที่อยากเล่าให้คุณฟัง
ชายแดนใต้ The Series วันนี้ผมอยู่กับคุณปานฝันประโมจนีนะครับ ผู้ประสานงาน Save the Children Thailand สวัสดีครับ คุณปานฝันครับ
สวัสดีค่ะ
Save the Children Thailand เป็นองค์กรอะไรครับ
เอ่อ ทาง Save the Children นะคะ เป็นองค์กรเพื่อสิทธิเด็กค่ะ เป็นองค์กรระหว่างประเทศนะคะ เรามี เอ่อ จุดเริ่มต้นอยู่ที่ประเทศอังกฤษค่ะ จากนั้นเราก็มีการทำงานอยู่ที่กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศทั่วโลกนะคะ แล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยค่ะ เราดำเนินงานมาแล้วเป็นเวลากว่า สามสิบ ปีค่ะ แล้วก็เมื่อ สิบ ปีที่ผ่านมาเราได้เริ่มโครงการของเราที่ เอ่อ จังหวัดปัตตานีนะคะ มาเริ่มต้นที่จังหวัดปัตตานี ปัตตานี แล้วก็ทำงานในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ครับ ขยับลงมาพื้นที่ภาคใต้นานแค่ไหนแล้วครับ
เอ่อ สิบ ปีแล้วค่ะ ก็น่าจะตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
คือคุณปานฝันลงมา
เอ่อ ภายใต้ Save the Children เนี่ยค่ะ เรามีโครงการอยู่เรื่อยๆอะเนาะคะ เอ่อ ในหนึ่งออฟฟิศของเราเนี่ยค่ะ เรามีตอน ณ ปัจจุบันนี้นะคะ เรามีโครงการอยู่ประมาณ สาม โครงการค่ะ
ครับ
ก็คือโครงการเพื่อสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็โครงการเพื่อการพัฒนาเด็กปฐมวัยนะคะ
อืม
ส่งเสริมการอ่าน การเรียนรู้ของเด็กปฐมวัยค่ะ แล้วก็โครงการ เอ่อ เรื่องของการสร้างสันติภาพนะคะ แล้วก็
อืม
ของทางฝันเนี่ยค่ะ รับผิดชอบในเรื่องของการคุ้มครองเด็กในสถานการณ์ฉุกเฉินค่ะ ระยะเวลาในการทำงานของโครงการของฝันนะคะ จริงๆแล้วเป็นเวลา สี่ ปีแล้วค่ะ เอ่อ ได้เริ่มทำมาก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะก็ก็เริ่มดำเนินการที่
ครับ
เอ่อ เริ่มที่โครงการแรก เอ่อ โครงการระยะแรกก่อนค่ะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็ได้เงินมาต่อโครงการในระยะที่สองเนี่ยค่ะ เป็นอีกเวลา
อืม
เอ่อ เป็นเวลา สาม ปีค่ะซึ่งก็เป็นการขยายผลจากโครงการแรกที่เราทำ
อือฮึ
ทำมาเนาะคะ
ทำเรื่องของสิทธิเด็กโดยตรงเลยเหรอครับ
เอ่อ จริงๆเราทำเรื่องของการปกป้องคุ้มครองเด็กค่ะ เรื่องของการปกป้องคุ้มครองเด็กมันก็ตอบโจทย์เนาะในประเด็นของ
อืม
เอ่อ สิทธิเด็กใช่ไหมคะ
อืม
เอ่อ โดย โดยงานโครงการที่ฝันรับผิดชอบเนี่ยค่ะ ก็จะเป็น เอ่อ การคุ้มครองเด็กในสถานการณ์ฉุกเฉินค่ะ ก็จะค่อนข้างเข้ากับบริบทของ เอ่อ พื้นที่
ครับ
บ้านเราเลย
ทำไมถึงมาเน้นเรื่องของเด็กล่ะครับ
เอ่อ ที่เราเน้นในเรื่องของเด็กนะคะ หรือการปกป้องคุ้มครองเด็กเนี่ย ก็เนื่องจากว่า เด็กเนี่ยจริงๆก็เป็นกลุ่มที่ต้องได้รับการปกป้องคุ้มครองอยู่แล้วเนาะในด้วยว่าเอ่อช่วงวัยของเขาหรือว่าพัฒนาการของเขาหรือศักยภาพของเขาเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเขาก็ต้องการการดูแลจากไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือชุมชนใช่ไหมคะ
อืม
ซึ่งเอ่อพอเมื่อสถานการณ์สถานการณ์ที่มันมีความซับซ้อนขึ้นจากสถานการณ์ภัยพิบัติหรือสถานการณ์ความขัดแย้งเนี่ยค่ะเขาก็จะยิ่งมีความเปราะบางมากขึ้นต้องการการดูแลมากขึ้นเป็นพิเศษอะเนาะคะ
อืม อืม
เราก็เลยเห็นว่าเนี่ยคือเป็นความต้องการจำเป็นของเขาเราก็เลยเข้าไป
เข้ามาแล้วเจออะไรบ้างครับ
<laughs> เข้ามาแล้วเจออะไรบ้างอืมเห็นถึงถ้าในในตัวของเด็กก่อนเนาะคะในพื้นที่สามจังหวัดบ้านเราเนี่ยค่ะเด็กเนี่ยเอ่อเราเราเจอกับสถานการณ์ที่เขาเขาเนาะคะเจอกับสถานการณ์ที่หลากหลายมากค่ะโดยตัวของพื้นที่อยู่แล้วเนาะดั้งเดิมที่ว่ามีความซับซ้อนของเอ่อของสถานการณ์เนาะทั้งในเรื่องของสถานการณ์ความขัดแย้งที่ก็ก็ส่งผลกระทบกับเขามาเป็นระยะเวลายาวนานนะคะส่งผลทั้งในเรื่องของจริงๆมันอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเด็กโดยตรงแต่ว่าการที่มันส่งผลกระทบต่อครอบครัวและสภาพแวดล้อมของเขามันก็ส่งผลกระทบต่อเด็กไม่ว่าทางใดทางหนึ่งเนาะคะ
อืม ครับ ครับ
ทั้งในเรื่องของสุขภาพกายเนาะคะอารมณ์จิตใจความเครียดหรือว่าเรื่องของสุขภาพจิตเราก็เห็นอยู่นะคะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการเรียนการสอนหรือการมีส่วนร่วมของเด็กหลายๆอย่างเนาะคะที่เราเห็นว่าก็เป็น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 ความต้องการของเด็กที่อาจจะไม่ได้ถูกตอบสนองเอ่อเนาะคะณณจุดนั้นอันนี้คือสถานการณ์ที่เด็กต้องอยู่เนาะซึ่งในทุกๆปลายปีเนี่ยค่ะที่มีสถานการณ์น้ำท่วมเข้ามากระทบซ้ำเนาะเราเห็นชัดเลยค่ะว่าเอ่อสถานการณ์เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งน้ำท่วมที่ผ่านมาหรือว่าโควิดเมื่อหลายปีก่อนเนาะคะมันส่งผลกระทบต่อตัวเด็กมากๆเลยเราจะเห็นว่ามีอัตราของเด็กที่หลุดจากระบบการศึกษาเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะเด็กที่มีภาวะความเครียดซึ่งความเครียดของเด็กเนี่ยเวลาที่เขามีความเครียดอะค่ะเขาอาจจะไม่ได้รับการตรวจประเมินเนาะแต่ว่ามันออกมาในรูปแบบของพฤติกรรม
อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม
เนาะคะไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมที่เอ่อส่งผลต่อการเรียนต่อการเป็นอยู่การใช้ชีวิตของเขาเนี่ยค่ะ
อืม
ก็เห็นว่ามันมันมีอัตราตรงนี้เพิ่มสูงมากขึ้นค่ะ
ปรากฏว่าก็ทำเรื่องของการเอาตัวปกป้องคุ้มครองเด็กจะต้องปลอดภัย
ปกป้องคุ้มครองเด็กในสถานการณ์ฉุกเฉิน ใช่ค่ะ
ลักษณะเป็นยังไงอะครับ
การปกป้องคุ้มครองเด็กเอ่อของเราเนี่ยค่ะที่เราพูดถึงว่าเราโฟกัสในในประเด็นว่าเมื่อเกิดภัยพิบัติใช่ไหมคะก็เอ่อการทำงานของเราเนี่ยค่ะเราเราเริ่มจากการที่เราดูก่อนเนาะว่าในพื้นที่ของเราเนี่ยพอเราเข้ามาเนี่ยเราก็ไม่ได้เอาอะไรใหม่ๆเข้ามาใส่ซะทีเดียวเนาะคะเราเข้าไปทำงานเราดูก่อนว่าในพื้นที่เนี่ยมีอะไรอยู่แล้วเพราะจริงๆเนี่ยเอ่อพื้นที่จังหวัดยะลาบ้านเราเนี่ยมี
อืม
มีภูมิปัญญา มีกลุ่มคนเนาะคะ แล้วก็มีพลังของคนที่อยากจะทำเพื่อสังคมเนี่ยเยอะแยะมากมาย สิ่งที่เราเข้าไปทำเนี่ย เราเข้าไปต่อยอด เราเข้าไปทำงานร่วมกันกับเขาเนาะคะ เพราะฉะนั้นโครงการของเราที่เข้าไปทำในตอนแรกเนี่ยค่ะ เราทำในเรื่องของการศึกษาข้อมูลก่อน ว่าพื้นที่ของเราเนี่ยมีความต้องการอะไร เมื่อเกิดสถานการณ์ภัยพิบัติเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยค่ะ เด็กได้รับผลกระทบยังไงบ้าง แล้วระบบการปกป้องคุ้มครองเด็กที่มันดำเนินการได้ในสถานการณ์ปกติอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ระบบการรายงานส่งต่อ ระบบการให้ความช่วยเหลือนะคะ ของกระทรวงการพัฒนาสังคม หรือว่าหน่วยงานภาคประชาสังคมอื่นๆที่มันดำเนินการในการให้ความช่วยเหลือเด็กเนี่ย พอเมื่อมันเกิดภัยพิบัติขึ้นแล้วเนี่ยค่ะ หรือเกิดสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นแล้วเนี่ย กลไกเหล่านั้นอะมันยังดำเนินการได้อยู่หรือเปล่าอันนี้คือเราก็ทำเรื่องของการศึกษาข้อมูลเนาะคะ
ครับ อืม
ดูว่าเด็กได้รับผลกระทบหรือว่ากลไกเหล่านี้ตอบสนองความต้องการของเขายังไงบ้าง อันนี้คือประเด็นหนึ่ง พอเราทราบเอ่อตรงนั้นแล้วเรามีข้อมูลพื้นพื้นฐานแล้วเนี่ยค่ะ เราก็ดำเนินกระบวนการของเราตรงนั้นในเรื่องของการเสริมสร้างระบบเอ่อกลไกของการปกป้องคุ้มครองเด็กเนาะ เราทำในประเด็นแรกเนี่ยค่ะ คือเราทำการเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของกลไกคุ้มครองเด็ก
อือฮึ
เนาะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่ออาสาสมัครคุ้มครองเด็กระดับตำบลเนาะคะ กลุ่มกลุ่มพี่ๆเยาวชนเนาะคะ ที่เขามาเป็นอาสาสมัครตรงนี้เนี่ยค่ะ เอ่อ เราให้ความรู้กับเขาเพื่อให้เขานำไปต่อยอดใช้งานได้ในพื้นที่ของเขาเนาะคะ
ครับ
สิ่งที่ประเด็นที่เราพัฒนาของเขาเนี่ยค่ะ ก็คือการสังเกตแล้วก็การส่งต่อนะคะสังเกตว่าเด็กคนไหนที่ต้องการความช่วยเหลือ
อืม
แล้วเขาจะต้องส่งต่อไปที่ไหน
อืม อืม
นะคะ อันนี้เป็นประเด็นหนึ่ง เรื่องของการปฐมพยาบาลทางด้านจิตใจเบื้องต้น เพราะว่าเวลาที่เขาต้องไปเจอกับเด็กที่ทำงานกับเด็กในชุมชนเนาะ เขาจะสังเกตเด็กยังไงเนาะคะ รับมือเบื้องต้นยังไงบ้างเนาะคะ แล้วก็ส่งต่อไปยัง เอ่อ หน่วยงานที่เอ่อเป็นเขาเรียกว่าเป็น professional service เนาะ หรือว่าเป็น เอ่อ หน่วยงานวิชาชีพยังไงบ้างนะคะ จากนั้นอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของเราเนี่ยค่ะ ก็คือการพัฒนาแผนรับมือภัยพิบัติค่ะ
ครับ
การพัฒนาแผนรับมือภัยพิบัติของเราเนี่ยค่ะ เรา เอ่อ เรา เราล้อกันไปนะคะ กับยุทธศาสตร์ของ เอ่อ สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนาะคะแล้วก็
ครับ
เอ่อ ไปตอบโจทย์ในประเด็นของการปกป้องคุ้มครองเด็ก ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ของ เอ่อ กรมกิจการเด็กและเยาวชนของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ด้วยนะคะ
อืม
เราทำงานร่วมกันกับชุมชนค่ะ เรา เรามีคณะกรรมการในระดับชุมชนนะคะ ที่เขาเข้ามา เข้ามาเป็นคณะกรรมการในการพัฒนาแผนนี้ จากนั้นเนี่ยค่ะ เราประสานทรัพยากรที่เราเรียกว่าเป็นทีมผู้เชี่ยวชาญนะคะ
อืม ครับ
ทั้งจากกระทรวงพมแต่ว่าเป็นพมจระดับจังหวัดนะคะ พมจยะลา เอ่อ บ้านพักเด็กและครอบครัวนะคะ เอ่อ ปภจังหวัดนะคะ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสา- สาธารณภัยยะลา เอ่อ แล้วก็มีศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบสอง ค่ะ โรงพยาบาลยะลานะคะ ที่เข้ามา เหมือนชุมชนอ่ะเขามีแผนของเขาเราพัฒนาขึ้นมาว่าเขาจะต้องทำยังไง
ครับ
ก่อนระหว่างหลังเราเรียกขั้นของมันอย่างนี้เนาะ
อืมอืมอือฮึ
การที่ก่อนเนี่ยจะมีความสำคัญมากๆ
อืม
เขาจะต้องเตรียมประเด็นอะไรบ้างเขาจะต้องมีมี
อือ ฮึๆ
action อะไรบ้างที่ต้องทำเช่นอะไรใช่ไหมคะยกตัวอย่างเช่นการสำรวจข้อมูลกลุ่มประชากรเปราะบาง
เช่น เช่น อะฮะ
เราต้องสำรวจข้อมูลกลุ่มประชากรเปราะบางเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องเตรียมของอะไรบ้าง
อืมอือฮึ
ใช่ไหมคะเพื่อไปไปไปให้กับเขาเมื่อเขาแบบเกิดภัยพิบัติ
อือฮึ อือฮึ
หรือว่าเราการข้อมูลเหล่านี้จะได้ทำให้เราได้รู้ด้วยว่าเมื่อภัยมาเวลาที่เราไปให้ความช่วยเหลือเราต้องไปจัดลำดับความสำคัญไปให้ความช่วยเหลือกลุ่มไหนก่อน
ครับ
ใช่ไหมคะไม่อย่างนั้นถ้าเกิดเราแบบไม่มีข้อมูลเหล่านี้เวลาที่เราไปช่วยเราก็ไปช่วยแบบสเปะสปะ
ครับ ครับ
ในขณะที่คนที่เขาต้องการมากที่สุดอาจจะไม่ได้รับความช่วยเหลือได้ทันท่วงที
คือมาจัดระบบ อืม อือฮึ
ซึ่งแผนของเราเนี่ยค่ะเป็นแผนรับมือภัยพิบัติที่บูรณาการประเด็นด้านการปกป้องคุ้มครองเด็กเข้าไปค่ะ
อือฮึ ๆ จากการทำงานพรอเจกต์ สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราลงไปในโรงเรียนกี่แห่ง
เจ็ดโรงเรียน
เจ็ดโรงเรียนใช่ไหมครับ?
ค่ะ เจ็ดโรงเรียนแล้วก็เอ่อหกชุมชนค่ะมีหกชุมชน
อืม ไปเจออะไรบ้าง เห็นอะไรบ้างครับ จากการทำงาน
อืม ค่ะเอ่อเราอย่างหนึ่งที่เราเห็นเนาะคะว่าจริงๆเนี่ยในเรื่องของเรื่องเรื่องของการให้ความสำคัญในประเด็นภัยพิบัติเนี่ยค่ะด้วยสถานการณ์โลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปอะเนาะค่ะแล้วมันมีเรื่องของภัยพิบัติหรือว่าเรื่องของสถานการณ์ฉุกเฉินที่เราคาดไม่ถึงเนี่ย
อือฮึ
มันอุบัติใหม่เพิ่มขึ้นเยอะมากเลยแล้วมันเป็นประเด็นที่ทุกหน่วยงานให้ความสนใจ
อือฮึ ใช่ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยค่ะเรื่องของการศักยภาพของหน่วยงานหรือว่าเอ่อของแต่ละพื้นที่เนี่ยค่ะที่เขาจะเอาเรื่องของเรามีแผนให้เขาอะแต่ว่าจริงๆแล้วตัวแผนนั้นอะมันไม่ใช่แผนครอบจักรวาลเหมือนอย่างจริงๆแล้วเนี่ยค่ะแผนรับมือภัยพิบัติอะมันจะมีแผนแม่แบบอยู่ทุกจังหวัดอยู่แล้ว
อือฮึ
แต่ความสำคัญของมากไปกว่านั้นนะคะก็คือการที่แต่ละพื้นที่อะจะต้องเอาแผนแม่แบบนั้นอะไปปรับให้เข้ากับบริบทของพื้นที่ตัวเอง
ครับ
เหมือนยะลาอย่างเงี้ยค่ะจังหวัดยะลาของเราเนาะ
อือฮึ อือฮึ
มีทั้งพื้นที่ที่น้ำท่วม
อืม
มีทั้งพื้นที่ที่ดินถล่ม
อืม
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถเอาหนึ่งแผนอะไปใช้กับทุกที่ได้
ใช่ครับ
แต่เราต้องไปปรับว่าเออพื้นที่ของเราเนี่ยเราควรจะเอาแผนไหนมาเป็นแผนสำคัญใช่ไหมคะรวมถึงต้องปรับให้เข้ากับศักยภาพของชุมชนหรือทรัพยากรที่เรามีในท้องถิ่นด้วยเพราะตอนนี้เนี่ยค่ะเมื่อเกิดภัยขึ้นแล้วหน่วยงานท้องถิ่นหรือท้องถิ่นอ่ะจะต้องรับต้องต้องรับผิดชอบในการช่วยเหลือตัวเองก่อนก่อนที่จะประสานความช่วยเหลือจากส่วนกลางหรือในระดับจังหวัดค่ะ
อืม อืม ด้วยกิจกรรมที่ มีการลงไปทำงานนั้นส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการให้ข้อมูล แล้วก็มีการจำลองเหตุการณ์อย่างนั้นเหรอครับ
อืม เรา เราพัฒนา เราพัฒ เราพัฒนาศักยภาพด้วยค่ะ พัฒนาศักยภาพให้กับคุณครูให้กับชุมชน
อืม
ในการที่เขาพัฒนาแผนรับมือภัยพิบัติขึ้นมา
อืม อืม
ใช่ไหมคะ พอเขาพัฒนาแผนรับมือภัยพิบัติขึ้นแล้วเนี่ย พอได้แผนขึ้นมาแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะมีแผนแล้วจบ
ครับ
แต่เราต้องหยิบแผนมาใช้ เพราะทุกครั้งที่เราหยิบแผนขึ้นมาใช้เนี่ยค่ะ มันทำให้เราเห็นช่องว่างของแผน บางครั้งเราเขียนตอนที่เรานั่งเขียนแผนเราพัฒนาแผนขึ้นมา เราคิดว่า เออ ทำแบบนี้สิ ทำแบบนี้สิ ใช่ไหมคะ แต่พอเมื่อเราเอามาใช้มันจริงๆอะค่ะ เราจะเห็นว่า อ้าว จริงๆเราใช้มันไม่ เราทำแบบนี้ไม่ได้ ด้วยศักยภาพเราอาจจะไม่มี งั้นเราทำแบบนี้ดีกว่า ใช่ไหมคะรวมถึงบางทีมันอาจจะมีภูมิปัญญาชาวบ้าน
อืม
หรือว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นที่จริงๆเขาก็ทำได้ดีอยู่แล้ว
อืม
ก็มาเติมเต็ม เราหยิบแผนนั้นมาใช้ผ่านกระบวนการซ้อมแผนบนโต๊ะ
อืม
การฝึกซ้อมแผน การไปนำเสนอกับคนในพื้นที่ในชุมชนหรือว่าในโรงเรียนเนี่ยค่ะ แล้วให้เขา feedback ค่ะ ก็ออกมาเป็นแผนตรงนั้น เรามีการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนด้วยค่ะ เพื่อให้มั่นใจว่า เอ่อ ความตระหนักรู้ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติเนี่ยค่ะ มันจะถูกถ่ายทอดไปยังคนทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือว่าบุคคลที่มีอำนาจในการตัดสินใจ เอ่อ นอกจากนั้นเราทำในเรื่องของการผลักดันเชิงนโยบายค่ะ เพื่อให้ประเด็นเรื่องของการ เอ่อ พัฒนาแผนรับมือภัยพิบัติหรือการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับภัยพิบัติเนี่ยนะคะ มันมีประเด็นของมุมมองของการที่ต้องคำนึงถึงคนความต้องการของคนเปราะบางหรือว่าเด็กเนี่ยค่ะ เข้าไปบูรณาการด้วยค่ะ
อืม คราวนี้จากการลงพื้นที่ไปสัมผัสในบริบทของพื้นที่แน่นอนครับการทำงานมันก็ย่อมเห็นในสภาพแล้วก็บริบทของแต่ละพื้นที่
อืม อืม
อะไรคือบทเรียนที่เราได้มาจากพื้นที่บ้างครับ
สิ่งที่เราได้เข้าไปทำงานแล้วก็เห็นเนี่ยค่ะ ก็คือว่าอย่าง อย่างที่บอกไปเนาะว่าตัวของเรื่องของความตระหนักว่าแผนรับมือภัยพิบัติหรือการเตรียมความพร้อมก่อนที่มันจะเกิดภัยเนี่ยเป็นประเด็นที่สำคัญแล้วก็ทุกคนให้ความสนใจ
อืม อืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยค่ะ เมื่อมันนำมาสู่การปฏิบัติแล้วเนี่ย มันมีนโยบายเนาะ แต่พอมันนำมาสู่ปฏิบัติแล้วเนี่ยค่ะ มันยังไม่มี how to ว่าจะต้องทำอย่างไรในระดับพื้นที่หรือในระดับโรงเรียน ก็ขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยแล้วกันเนาะคะ
อืม
มันอย่างเช่นว่าใน เอ่อ ชุมชนหนึ่งเนาะ เขามี มีนโยบายมาว่า เออ ชุมชนเนี่ยจะต้องมีแผนรับมือภัยพิบัติแต่พอเมื่อมันมีการ
อืม
การดำเนินงานอ่ะ มันก็จะมีการซ้อมกันแค่ในระดับอบต.
ครับ
ซึ่งแต่พอในความเป็นจริงแล้วเนี่ยค่ะ พอมันเกิดภัยมา ตัวอบต.ก็ไม่สามารถลงไปให้ความช่วยเหลือได้ทันท่วงที ถ้าชุมชนไม่ได้มามีส่วนรู้ด้วยว่าแผนนั้นมันเป็นยังไง จริงๆแล้วชุมชนเองก็ต้องมีความรู้ในเรื่องนี้เพื่อที่จะรับมือกับตัวเองในเบื้องต้นก่อนด้วยอะค่ะ
หมายถึงว่า อบต. มีแผน แต่ชุมชนไม่ได้เกี่ยวกับแผนของ อบต. อย่างงั้น
ชุมชนหรือหมู่บ้านที่เราหมายถึงเนี่ยนะคะ ชุมชนเนี่ยเขาไม่ได้รับทราบด้วย
อืม
ชาวบ้านไม่ได้รับทราบด้วย
อื
ชุมชนไม่ได้รับทราบด้วยว่าแผนรับมือภัยพิบัติเนี่ยมันคืออะไร
อ ๆ ๆ ๆ
ตอนที่เราเข้าไปเนี่ยค่ะ เราเข้าไปตั้งคำถามกับเขาเลยว่าเขาเคยได้ยินไหมว่ามันมีแผนรับมือภัยพิบัติระดับอบต.หรือระดับจังหวัดอยู่ เขาไม่ทราบนะคะ
ครับ
ค่ะ ซึ่งสิ่งที่เราเข้าไปทำเนี่ยค่ะ เราก็เลยเหมือนอาจจะเป็นการลดช่องว่างหรือเปล่าคะเอาอบต.เนี่ยเข้ามาเนาะทำงานดึงอบต.มาด้วย
อืม อืม
ดึงทีมผู้เชี่ยวชาญมาด้วย แล้วเอาแผนเนี่ยไปแนะนำให้กับชุมชนทราบ แล้วก็ฟัง feedback กับชุมชนเพื่อให้เขาเนี่ยได้ปรับไอ้ตัวแผนนั้นนะคะ เพื่อให้มันมาเป็นในรูปแบบที่ชุมชนเนี่ยสามารถนำไปใช้เพื่อรับมือเบื้องต้นกับสถานการณ์ด้วยตัวเองได้อะค่ะ
อืม ซ้อมแผน ส ทั้งโรงเรียนที่เรา ที่เราไป ไปลงพื้นที่ดำเนินการเป้า ในพื้นที่เป้าหมายอะครับ เป็นลักษณะของการซ้อมแผนใน ในบริบทที่แตกต่างกันใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะ เหมือนอย่างเช่น คือในการซ้อมแผนเนี่ยค่ะ มัน แผนเนี่ยมันจะมีแนวปฏิบัติย่อยๆเยอะมากใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกครั้งในการซ้อมเนี่ยค่ะ เราต้องหยิบมาว่าเราอยากจะซ้อมเรื่องอะไร เหมือนอย่างเช่นตอนนั้นที่โรงเรียนบ้านซียออะค่ะ เขาเลือกที่จะซ้อมในแนวทางของการประสานงานกับหน่วยงานข้างนอกใช่ไหมคะ เมื่อเกิดภัย
อืมอืม
รวมถึงการอพยพเคลื่อนย้ายเด็กไปยังจุดปลอดภัยค่ะ
อืม
แล้วก็การติดต่อให้ผู้ปกครองมารับเมื่อ เมื่อ เมื่อสถานการณ์มันสงบแล้ว
อืม
ค่ะ เอ่อ ยกตัวอย่างอีกพื้นที่หนึ่งอะเนาะค่ะ ก็อย่างเช่นในตัวของพื้น เอ่อ <coughs> พื้นที่ที่เราไปซ้อมที่บาเจาะ จะเป็นสถานการณ์น้ำท่วม
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยค่ะ เราก็ เอ่อ การซ้อมแผนของเขาอะ มันคือเรื่องของการบริหารจัดการศูนย์อพยพค่ะ เป็น เป็น เป็น
อ๋อ
เป็นการซ้อมของเขาว่าเมื่อคนอพยพมาอยู่ณศูนย์จุดอพยพแล้วเนี่ยค่ะ ศูนย์พักพิงฉุกเฉินแล้วเนี่ย <coughs> เขาจะต้องมีการทำอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น การลงทะเบียนผู้มา มา มายังศูนย์พักพิงเบื้องต้น การจัดพื้นที่ การให้บริการ การประสานหน่วยงานต่างๆค่ะ
อืม คราวนี้ถ้ามองถึงข้อเสนอในเชิงนโยบายที่อยากจะให้ทุกฝ่ายแล้วก็ทุกคนได้ช่วยกันผลักดันตรงนี้
อืม
เรามีข้อเสนอยังไงบ้างล่ะครับ?
อยากให้ทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญกับการเตรียมความพร้อมเนาะคะ คือเวลาที่เมื่อเราพูดถึงภัยพิบัติเนี่ยค่ะ บางครั้งเราจะพูดไปถึงว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วเราจะทำยังไง เราจะมักมุ่งเน้นไปที่การให้ความช่วยเหลือเมื่อสถานการณ์มันเกิด แล้วก็การเยียวยาเมื่อสถานการณ์มันจบใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วความสำคัญของมันเนี่ยค่ะ คือการที่เราจะต้องทำอะไรอีกเยอะแยะมากมายค่ะ ก่อนที่สถานการณ์มันมา
อืม
เนาะคะ ซึ่งการที่เราเตรียมความพร้อมนั้นนะคะ มันทำให้เราอะ มันมีความพร้อมเนาะ เราไม่สามารถห้ามไม่ให้ภัยมันเกิดได้เนาะค่ะ แต่การที่เราเตรียมความพร้อมนั้นนะคะ มันช่วยลดผลกระทบเมื่อภัยมันเกิดขึ้นได้อะค่ะ เหมือนอย่างที่ฝันบอกว่าถ้าเรามีข้อมูลกลุ่มเปราะบาง เรามี เราเตรียมบริการให้มันเหมาะสมกับเขา เราจัดอพยพเขาไปทันเวลาทันท่วงที มันก็จะทำลดอัตราการเสียชีวิต ลดอัตราการบาดเจ็บ แล้วเขาก็ได้รับบริการที่เหมาะสมตามเวลาที่เขาต้องการค่ะ
อืม เอาจริงๆความพร้อมถ้ามองในมุมของฝันเอง ยังยังน่าห่วงไหมครับ
อืม ใน ใน ในจังหวัดยะลาเหรอคะ ในจังหวัดหรือพื้นที่สามจังหวัดบ้านเราเนาะ
อืม
เอ่อ ฝันคิดว่าตอนนี้ความตระหนักเริ่มมาเนาะคะแต่ว่าเข้าใจว่ามันก็อาจจะมีข้อจำกัดหลายๆอย่าง
อืม อืม
จริงๆเรายกตัวอย่างเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของงบประมาณ
อือฮึ
พอเวลาเราพูดถึงว่าเรามีงบประมาณเนี่ยค่ะ มันจะมีงบประมาณก้อนนึงที่เขาพูดถึงว่ามันต้องใช้ในสถานการณ์ภัยพิบัติ
ครับ
ใช่ไหมคะ ซึ่งงบประมาณตัวนั้นนะคะ มันจะถูก approve หรือถูกอนุมัติให้ใช้ได้ เมื่อพื้นที่นั้นประกาศเป็นพื้นที่สาธารณภัย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันไม่สามารถใช้ก่อนหน้านั้นได้
ใช่ครับ
แต่งบประมาณที่ฝันหมายถึงอะค่ะ มันคืองบประมาณที่เราจะเอามาใช้ในการเตรียมความพร้อม เพราะถ้าเราเอางบประมาณนั้นอะมาใช้ตอนที่ภัยมันเกิดขึ้นแล้วอะค่ะ
อืม
บางทีมันไม่ทันเวลา
อืม
หรือบางครั้งเรามีเงิน แต่เราไม่มีของที่จะให้ซื้อ
อืม อืม
ใช่ไหมคะ หรือว่าบางครั้งเราไปไม่ถึงกลุ่มที่เขาต้องการจริงๆแต่ถ้าเกิดเรามีการมีข้อมูลเนาะ
อืม
เราทำงานกับพื้นที่ใช่ไหมคะ ทำงานกับหลายๆหน่วยงานที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ แล้วเราระบุว่าพื้นที่ไหนที่จะบ้าน บ้านเราอะน้ำท่วมหลายๆพื้นที่ท่วมแน่ๆปีนี้อะไรอย่างเงี้ย เราเข้าไปให้ความช่วยเหลือเขาก่อน เราเข้าไปเตรียมความพร้อมเขาก่อน แต่มันต้องเป็นเงินที่มันจะต้องเป็นเพื่อการ
สามารถใช้ได้
ใช้ได้ก่อนหน้านั้น อันนี้ยกตัวอย่างเบื้องต้นเนาะคะ หรืองบประมาณนั้นเอามาใช้ในการฝึกทักษะ
อืม
หรือในเรื่องของการซ้อมแผนเนี่ย จริงๆก็ต้องใช้เงินใช้งบประมาณอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
แต่ตอนนี้ไม่มีส่วนนั้น
เท่าที่ทราบในหลายๆ ในระดับพื้นที่ในระดับอบต.เนาะคะ ไม่มี
ไม่มี
ในระดับโรงเรียนเองก็ไม่มีค่ะ
มีเฉพาะแค่งบประมาณใช้ในสภาวะเมื่อเกิดเหตุ
แล้วก็เป็นการฟื้นฟูเยียวยาหลังเกิดเหตุค่ะ
อืม
ซึ่งบางครั้งงบประมาณก็มาไม่ ไม่ ไม่ทันเวลาหรือว่ามาช้า
อืม อ้าว แล้วแล้วถ้าเกิดว่ามีงบประมาณขึ้นมา
ด้วย
เอาถามว่าความพร้อมของชุมชนมันมีไหมอะครับ
มันก็ต้องไปดูที่แผนใช่ไหมคะ แล้วไอ้ตัว early action หรือการ การกระทำเพื่อเตรียมความพร้อมเนี่ยค่ะ มัน มันจะทำให้ชุมชนมีความพร้อม ยกตัวอย่างเช่นถ้าชุมชนไม่พร้อม เราก็ใช้ใน ในการไปประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ สร้างความตระหนัก การให้ข้อมูล การเตรียมของ การพัฒนาศักยภาพ ซึ่งนี่แหละค่ะ มันทำให้ชุมชนพร้อม คือตอนแรกอะเราโฟกัสที่เด็กใช่ไหมคะ แต่พอเราอะเข้าไปทำงานในระดับชุมชนอะเราไปเสนอแค่เด็กอย่างเดียวไม่ได้เขาก็จะถามว่า
อืม
แล้ว แล้วคนแก่ล่ะ
เอ่อ แล้วกลุ่มอื่นล่ะ
แล้วคน พิการล่ะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นพอเราทำไปทำมาเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้เราจะต้องค่อยๆนำประเด็นอื่นๆเนี่ยเข้ามา เข้ามาบูรณาการไปด้วย เพราะนั้น เพราะฉะนั้นเวลาสื่อสารโดยเฉพาะในชุมชนเนี่ยค่ะ เราจะต้องพูดถึงกลุ่มเปราะบางอื่นๆด้วย ไม่ใช่แค่เด็กอย่างเดียว
อืม ถ้ามองโมเดลนี้ใน ในมุมของเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ มันจะไปทำอะไรได้บ้างครับ
อืม ตอบโจทย์ยังไงได้ใช่ไหมคะ จริงๆแล้ว เอ่อ ตัวของเมื่อกี้ที่ฝันยกตัวอย่างไปมันจะเป็นเรื่องของภัยพิบัติซะเป็นส่วนใหญ่
อืม
แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีในประเด็นของสถานการณ์ฉุกเฉินเหมือนกันค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นโมเดลเดียวกันได้เลย
อืม
ก็คืออย่างที่ฝันบอกเนาะ อย่าง อย่างเช่น เอ่อ สถานการณ์ระเบิดเนี่ยค่ะ มันก็เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินที่เกิดจาก
อืมอืม
สถานการณ์ความไม่สงบใช่ไหมคะ ก็ ก็สามารถที่จะนำประเด็นในเรื่องของการเตรียมความพร้อมมาใช้ได้ค่ะ มีทุกอย่างได้เหมือนกันหมด ทั้งในเรื่องของการเตรียมความพร้อมล่วงหน้าก่อน ระหว่าง แล้วก็หลัง ใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเนาะ เรื่องของการเตรียมความพร้อมก่อนเนี่ยค่ะ เราก็ให้ความรู้กับเด็ก ว่าถ้าเกิดว่า อ่ะ มันมีระเบิดอยู่ณจุดเนี้ย เขาจะ ถ้ามันเกิดบริ- เกิดระเบิดบริเวณใกล้โรงเรียน คือช่วงณปัจจุบันเนี้ยค่ะ โรงเรียนไม่ใช่เป้าหมาย
อืม
ที่จะเกิด
อืม
แต่เนื่องจากว่าโรงเรียนอยู่ในชุมชนที่อาจจะมีความเสี่ยงใช่ไหมคะ
อืม
ก็เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อเกิดจุดระเบิดเกิดขึ้นมันอาจจะได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นเสียงแรงประทะหรือว่าเรื่องของแบบเนาะการกระจายของระเบิดเนี่ยค่ะ มันก็เด็กเขาก็จะเราก็ต้องไปสอนให้เด็กรู้ว่าเขาจะต้องทำยังไง
ครับ
เช่นการอพยพไปยังจุดปลอดภัย เรื่องของการแล้วพอเด็กอพยพไปยังจุดปลอดภัยแล้ว คุณครูจะต้องทำยังไงเพื่อดูทั้งในเรื่องของความปลอดภัยทางด้านร่างกาย แล้วก็ด้านจิตใจของเด็ก ความด้านร่างกายก็คืออย่างเช่นการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
อืม
การประสานกับหน่วยงานภายนอกเพื่อให้เข้ามาดูแลใช่ไหมคะ ส่วนด้านจิตใจเนี่ยก็คือทำยังไงเป็นเหมือนการปลอบใจกันเบื้องต้นนี่แหละค่ะ เอ่อ ซึ่งตรงเนี้ยเราก็ต้องเข้าไปทำงานกับครูให้ข้อมูลกับครูฝึกซ้อมกับเด็ก เอ่อ แล้วก็มีการเตรียมอุปกรณ์อุปกรณ์ใดๆหลายๆอย่างด้วยอะนะคะ ที่ ที่สามารถทำได้ แล้วก็รวมถึงการซ้อมแผนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่เราต้องทำก่อนเกิดภัยเหมือนกัน
ครับ
แล้วถ้าเกิดมันเกิดภัยขึ้นมาเขาก็จะรับมือถูกนะคะ จากนั้นหลังเกิดภัยเนี่ยค่ะ มันเกิดผลกระทบตามมาแน่นอนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจิตใจ แล้วก็มันส่งผลกระทบต่ออย่างที่บอกพฤติกรรมหรือการมาเรียนของเด็ก ผลการเรียนของเด็ก หรือการใช้ชีวิตของเด็กนะคะ ทางโรงเรียนจะมีมาตรการยังไง ชุมชนจะมีมาตรการยังไงเพื่อในการฟื้นฟูเยียวยา แล้วก็ให้ความช่วยเหลือเด็กที่รับผลกระทบเหล่านั้นค่ะ เราคำนึงถึงบริบทของพื้นที่เป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา เราเข้ามาในทำงานในที่นี่เนี่ย เพราะเราเห็นถึงความต้องการ แล้วเราเห็นถึง ถึงความซับซ้อนของบริบทเนาะอย่างที่ฝันบอกทั้งภัยธรรมชาติ แล้วก็ภัยน้ำมือมนุษย์ที่มันทับซ้อนกันมาอย่างยาวนานเนี่ยค่ะ แล้วมันส่งกับผลกระทบต่อตัวเด็กครอบครัวของเขา แล้วก็สภาพแวดล้อมที่เขาอยู่ค่ะ เอ่อโมเดลที่เรานำเข้ามามันอาจจะเป็นโมเดล โมเดลหลักระดับประเทศ
อืม
หรือไม่ว่าจะเป็นนานาชาติเนาะค่ะแต่เมื่อเรานำมาใช้ในพื้นที่แล้วเนี่ยค่ะ เราก็ต้องนำมาปรับให้เข้ากับบริบทของพื้นที่ ดูศักยภาพคำเราให้ความเคารพกับสิ่งที่ชุมชนทำอยู่แล้ว แล้วชุมชนอาจจะทำได้ดี เราก็นำมาบูรณาการกับแผนหรือว่าโมเดลที่เรามีอยู่ เราไม่ได้เป็นคนทำให้เกิด แต่เราเป็นคนที่ช่วย ประสานงานหรือเป็นคนที่ดำเนินการเพื่อให้เกิดมากกว่า ถ้ามองในมุมของเราก็คือเราเป็นแบบคล้ายๆ facilitator อะค่ะทำให้มันเกิดขึ้นมา
ครับ และนี่คือชายแดนใต้ The Series กับวันนี้ Save the Children Thailand ครับ